องล้วนจ่ายพันเท่า เอ้ยจ่ายร้อยเท่าทุกคน ก็ถ้าลุ้นเอาสี่หมื่นหกโอเค มาถึงหมื่นห้าทุกคน มาถึงหมื่นห้าแล้ว กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับลักกี้รีเทิร์นนะทุกคน ก็ ที่เห็นมาเล่นเกมนี้บ่อยๆไม่ใช่นะอ้าวทุกคนงงว่าเกมอะไรชื่อเกมแปดแปดแปดมังกรนะคนเลยเอ้ยมันเขาเรียกว่าอะไรมังกรแปดแปดแปดนะทุกคน โอเคมังกรแปดแปดแปดน่าจะเข้ากันนะ ก็วันนี้คุณอยู่กับลัคกี้รีเทิร์นนะทุกคน เราอยู่ในค่าย พี จี ไม่ใช่ พี จี PP ครับทุกคน กับเกมมังกรแปดแปดแปดนะครับ ก็รอบที่แล้วเราโดนไปสองหมื่นทุกคน วันนี้เราต้องเอาคืนนะผมฝากเข้ามาเพิ่มสี่หมื่นหกทุกคน ก็มาคืนเกมนะครับ รอบที่แล้ว อืม เกมแต่ว่ามันแข็งก็แข็งนะแต่ว่ามันเวลามันจ่ายมันก็คุ้มมันคนนึกออกปะ โอเคเดี๋ยวรอบนี้ทุนสี่หมื่นหกผมจะ bet หนักนะครับทุกคน วัดนะครับทุกคน โอเคครับ bet หกร้อยดีกว่า ไป ไม่มีการ warm ใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนไปครับ เกมมัน high risk high return นะทุกคนเสี่ยงมากไม่มากเสี่ยงน้อยได้น้อยนะประมาณนี้นะ ก็ตารางการจ่ายในประมาณนี้ทุกคนมังกรค่าสี่สามพันนะ มังกรฟ้าล้วนจ่ายที่จ่ายสิบห้าเท่า สีเขียวล้วนจ่ายยี่สิบห้าเท่านะสีทองล้วนจ่ายพันเท่าเอ้ยจ่ายร้อยเท่าทุกคน ก็ถ้าลุ้นเอาสี่หมื่นหกโอเค มาถึงหมื่นห้าทุกคน มาถึงหมื่นห้าแล้ว โอเค เนี่ยทุกคนเห็นปะ bet หกร้อยจ่ายหมื่นห้ามันประมาณสิบห้าเท่านะครับ คือเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมันมันมันแดกก็จริงแต่เวลามันตัวแพงลงอ่ะมันมันได้เลือกเลยนะทุกคน ผมเลยกล้าเสี่ยงครับสามพันบาทครับทุกคนเปิดเนี่ย ก็เราเราให้เขียวกับทองลงนะทุกคนสีฟ้ามันกลางๆครับหมื่นห้าก็ไม่กลางนะแต่ว่าเยอะนะ โอเคครับตอนนี้เรากำไรเราเริ่มลดลงแล้วนะครับ ไม่เป็นไรทุกคนเหมือนเอากำไรมาต่อยอดนะครับ เราต้องลดให้ตัวทองลงนะทุกคน โอ้โหไม่ใช่มันว่าวรัวแล้วโอเคสามพันบาทได้อยู่สามพันได้อยู่ โอเคทีละสามพันก็เอาไอ้เชี่ย มึงมาทีละสามพันก็หมื่นหนึ่งแล้วนะ ไอ้เวน โอเคเนี่ย สวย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 เฉย ไอ้เชี่ยขอสีทองได้ปะ ขอสีทองได้ปะ เกมแม่งสนุกนะทุกคน <laughs> คือมันเกมมันไม่มีอะไรเยอะแยะให้มันไม่มีอะไรวุ่นวายเลยทุกคนเกมแม่งง่ายมากทุกคนมังกรต้องลงมาให้ให้เต็มตัวนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่จ่ายนะทุกคนมันต้องนับจากซ้ายตัวซ้ายสุดนะ แต่อย่างเงี้ยโอ้โหแถวกลางไม่เต็มก็ไม่จ่ายทุกคนต้องเต็มตัวสามแถวนะครับ เกมดีทุกคนเกมดีนะครับ ตอนนี้เรา ฝั่งติดลบแล้วทุกคน ติดลบหนึ่งร้อยเคนะไม่ไม่ ติดลบหมื่นหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ ผมเบ็ดเยอะไปปะวะ มาตามดูกันทุกคนว่าจะคืนทุนได้ไหม เราต้องให้สีทองลงนะ โอเคผมขอปรับเปลี่ยนลงมาหน่อยหนึ่งนะ ไม่งั้นมันจะจะเจ็บไปหน่อยนะ เสียร้อยเปอร์เซ็นต์พอทุกคน โอ้โหนี่แค่สีทองมาสองตัวเมื่อกี้ ขอสามได้เปล่า ขอสามตัว ขอสาม สักตัวหนึ่ง <laughs> ขอสักตัวหนึ่งอะไอ้แค่อะไรก็ได้ตอนเนี้ยลงมาจ่ายหน่อยเพื่อนที่มันว่ารวยทุกคน พีพีมันไปค่ายโหดนะครับค่ายมันแข็งนะ โอเคสองพันสี่ เฮ้ยโอเคโอเคโอเคหมื่นสองทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ขอตัวแพ้หน่อยเพื่อนโอเคเราขาดทุนหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นนะทุกคน แต่ทุกคนถ้ามันมาสีทองมาเราบวกสี่หมื่นแปดเลยค่ะ กลับไปกลับไปฝั่งกำไรเลยทุกคน แล้วเราติดลบอยู่นะครับเราเข้ามาสี่หมื่นหกนะ เชี่ย โอเก็บค้างไปเลยครับ อือหือ โอ้โหที่สีทองมันมายากมากครับทุกคน ลุ้นเหนื่อยมากทุกคนต้องกล้าเสี่ยงเลยนะเกมนี้ แต่มาทีคุ้มนะครับทุกคน อีกอย่างนึงคือผม bet เยอะด้วยนะครับทุกคน นึกออกไหมถ้าผม bet น้อยกว่านี้อาจมันอาจจะลงก็ได้นะแต่มันอาจจะรอบหมุนเยอะกว่าเยอะหน่อยหนึ่งนะครับทุกคน ขอสีทอง ได้ไหม จะได้ไหม ขอสีทองได้ป่ะเพื่อนโอ้โหเฮียมาเจอตัวสองตัวนะ อ๋อ เบ็ดจนท้อสีทองไม่ลงนะไปแปดแปดมังกรเอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน ขอร้อง ออกเกมค้างครับ โอ้โห เกมแม่งแข็งมากทุกคน ขอสีทองหน่อยดิฮัลโหล ได้เปล่า ได้ไหมสีอะไรก็ได้ตอนนี้ นะ please please help me โอ้ ชิบหายแล้วเรากำลังจะตายครับทุกคน เออ เฮ้ยกิ้งกืดโอ้ยเหี้ยสีทองไม่อยู่ข้างบน เหี้ยสีทองไม่อยู่ตรงนี้ทุกคนสามตัวเรียงเลย ถ้าผมมองไม่ผิด อีเหี้ย โอ้ โคตรเศร้าครับทุกคน สีทองไม่ลงครับเพื่อนๆ <laughs> สีอะไรก็ไม่ลงทุกคนตอนนี้ <laughs> ไม่มีสีอะไรลงเลยแล้วกูเจ๊งอยู่ตอนนี้กูขำทำไมเนี่ยโอ้ย โอเคครับมีได้ไม่เสียทุกคนสล็อตนะทำใจไปด้วยนะทุกคน โอ้โหสีทอง มาไหมไม่มา อืม ขอร้อง ขอร้อง ได้ไหม ขอร้อง โอเค โอเคโอ้ยโอ้ยเชี่ยดอกนี้มันมาเฉย ต่อชีวิตอีกหน่อยนะครับแต่ดูทรงหน้าเจ๊งครับทุกคน น่าจะไม่ไหวทุกคนคลิปนี้ไม่ไหวนะครับ เกมมันค่อนข้างโหด โอเคครับทุกคนผมพอแล้วครับ เหลือสองร้อยเก้าสิบแปดไปกินข้าวด้วยครับทุกคน <laughs> ก็อันนี้ประมาณนี้ครับทุกคนเชี่ยคลิปแรกก็โดนนะคลิปสองก็โดนนะ รวมๆแล้วโดนไปประมาณหกหมื่นหกนะทุกคน <laughs> พี พี แม่งแข็งเอาเรือนคนเชื่อผมยัง ค่าย พี พี แม่งโคตรแข็งเลยครับก็วันนี้ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าใครอยากลองเล่นตามไปเล่นได้นะครับก็เดี๋ยวลองอย่าลืม <laughs> อย่าลองเลยอย่าลืมติดตามช่องสำรองนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนก่อนนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย